สวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ เกือบจะทุกวันแล้วก็หลังเลิกงานนะครับ ผมก็จะมาเข้าสวนนะครับ เพื่อที่จะมาจัดการสวนมาออกกำลังกายนะครับ ได้ทั้งการออกกำลังกายแล้วก็ได้ทั้งงานนะครับ ได้หลายวันที่ผ่านมานะครับ มีการไดหญ้าบริเวณโคนกล้วยครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะกองกันไว้นี่แบบนี้แล้วก็จะเอาพวก ไอ้ แกลบนะครับ แกลบที่เราได้จากการทำนานะครับ ที่สีข้าวนะครับ ไปลงสีเล็กก็มา ไว้บริเวณโคนกล้วยครับ วันละนิดวันละหน่อยครับนี่เป็นสวนหลังบ้านนะครับ บ้านจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ปลูกกล้วยเพื่อที่จะเป็นตัวบำรุงดิน ปรับสภาพดินเป็นพืชพี่เลี้ยง นะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับ ก็เริ่มโตแล้ว อันนี้จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ แล้วก็บริเวณสีฟ้าๆแท่งขึ้นมาตรงนั้นจะเป็นต้นทุเรียนครับ เพื่อที่จะให้มันมีร่มเงานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับ ที่หลายคนเขาทิ้งกัน ผมก็รวบรวมใส่กระสอบมา อันนี้จะเป็นแพมเพิร์สของเด็กน้อยนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ขุดใส่บริเวณรอบๆโคนกล้วย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ซับน้ำอย่างดีครับ ในช่วงฤดูแล้งสามารถที่จะช่วยได้ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับโอเอซิสนะครับเนี่ยแทนที่เราจะไปทิ้ง แทนที่เราจะเผาทิ้งนี่ครับ เอามาเป็นถุงแบบนี้เลย นะครับ วิธีการก็เราก็ต้องดายหญ้าบริเวณ ขอบบ่อออกก่อนนะครับ ตอนนี้ตอนแรกผมเอาไอ้เนี่ยครับ ตาข่ายครับ ตาข่ายมาคุม บริเวณที่เรียกว่า บริเวณรอบๆต้นทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะเอาฟางคุมแล้วไก่จะได้ไม่คุ้ยเขี่ย แต่ปรากฏว่า พอหญ้ามันขึ้นนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอนออกนะครับ วันละนิดวันละหน่อยครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราได้ขยับร่างกาย เราได้ทำงาน ได้ที่สำคัญที่สุด เราได้อยู่กับธรรมชาติ อากาศสบายๆครับ ยามเช้าๆ ยามเย็นๆก็เหมือนกันครับ เมื่อวานก็ มาวันละต้นสองต้นกับแฟนครับ ได้งานกันไป เป็นแบบนี้ครับ พืชพวกหญ้าพวกนี้ นะครับ เป็นวัชพืช แต่จริงๆแล้ว คุณจนจันไดท่านก็บอกว่าหญ้า ไม่ใช่ศัตรูพืช หญ้าจะเป็นมิตรกับพืช นะครับ ถ้าในมองในกรณีที่เรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะตัดหญ้าก็ก็ใช่ครับ เพราะว่าหญ้าเวลามันขึ้นมาปุ๊บ เวลามันหนาๆ เวลาเราตัดลงปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่จะเป็นตัว ปรับสภาพดินนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราจะบริหารจัดการ ถ้าในกรณีที่หญ้ารกเกินไป พืชเราก็จะไม่สวยถูกไหมครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราสามารถบริหารจัดการหญ้าได้ ถ้ามันขึ้นมาเยอะๆเราตัด อันนั้นเป็นพืชครับ เป็นพืชที่เรียกว่าเป็นพืชบำรุงดินอย่างดี แต่ถ้าในกรณีที่เราปล่อยให้รกเลย อันนั้นเราจะเรียกว่าศัตรูพืช <laughs> ขึ้นอยู่กับว่ามันจะ สมส่วนหรือเปล่าครับ ปรับให้มันพอดีพอดีนะครับ เนี่ย อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าขนาดนี้ถือว่าพอดีพอดีอยู่นะครับ ไม่เยอะ แล้วก็ ไม่น้อยจนเกินไป นี่ครับ อืม ฝนมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่ทำให้ หญ้าขึ้นเร็วมากครับ บางครั้ง ถ้าเราไม่มา ดูหรือไม่ก็ปล่อยไว้สัก สองสาม วันนี้ ขึ้นรกเลยนะครับ ก็เลยจะต้องมาจัดการช่วยเขาหน่อย นี่ครับดาหญ้าออก มายาลาบเนี่ยโอ้โห ลากลงลึกนะครับ ถอนยากด้วย อืม พอ ทุเรียนโตนะครับกล้วยก็จะตัดออกแล้วก็หญ้าบริเวณนี้นะครับก็จะ พวกพวกหญ้าพวก ที่อยู่บริเวณเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นนะครับ กล้วยถือว่าเป็นพืชบำรุงดินได้อย่างดีครับ นี่ โอเคแล้วครับ ถัดจากนั้นครับเมื่อเรา ดายหญ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำหญ้าข้างๆที่เราดายออกเนี่ยครับได้มาปกคลุม ปกคลุมบริเวณที่ เราดายออกอย่างเช่น เราดายหญ้าบริเวณเพิ่มที่ พื้นที่ เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เอามาใส่ครับ ใส่ลงไปทุกๆเช้ากิจกรรม ยามเช้าผมก็จะประมาณนี้ครับก่อนที่จะไปทำงานอย่างน้อยๆ ขอให้ได้สักวันละต้น สองต้น ต้นสองต้นไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนทุเรียน <laughs> ดูเหมือน ดูทรงแล้วอาจจะรอดยาก ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆครับพวกนี้จะมี หาพวกดินพวกอะไร จัดการสะบัดดินนิดนึงครับ ให้รากมันหลุดออกมาจาก ดิน ก็จะเป็นอย่างนี้ กล้วยปลูกเมื่อช่วง น่าจะ หกเจ็ดเดือนที่แล้วไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยครับ <laughs> เพราะว่าเราปลูกเรื่อยๆผมไม่ได้ปลูกทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับพอผม ดายหญ้าแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะอย่างที่บอก เนี่ยก็จะมีแกลบพวกนี้ แกลบมาโรยๆบริเวณรอบๆโคน ไล่ไปเรื่อยๆครับ เนื้อที่เกือบสองไร่ครับตรงนี้ ที่มาจัดสรรในการที่จะแบบ ตัดต้นยางออกแล้วก็มาทำแบบนี้ ความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับแต่สำหรับผมก็คิดว่า นี่คือสิ่งที่มันกินได้เนาะเรามีเวลา ที่ไม่เหมือนชาวบ้านที่เข้าไปกรีดยางกันนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำแบบนี้นะครับอย่างเช่นเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามันรก ก็เลย มาจัดการบริเวณนี้กับแฟนครับนี่ เมื่อวานได้ไปอันนี้แฟนก็ทำฝั่งด้านนี้ ผมก็ทำฝั่งด้านนี้นี่ครับ วันละต้นสองต้นไล่ไปเรื่อยๆสิ่งที่มันภูมิใจก็คือ เรามองไปแล้วมันเห็นความเขียวขจีที่เกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุด เนี่ยครับ กล้วยที่ผมได้ปลูกในวันนั้น วันนี้มัน ออกเครือแล้วตกปลีออกเครือแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชอ่า มาแล้วอันนี้ก็เช่นกันนี่ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็น ความสุขมันเป็นอาหาร นะครับเป็นทั้งอาหารทางใจแล้วก็ เป็นทั้งอาหารทางกายที่ ที่เราได้ทำนะครับเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ละคนที่ไม่ปลูกอาจจะ ไม่ได้เข้าใจนะครับว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงเป็นแบบไหนเนี่ยครับ นี่คือความสูง กล้วยประเภทนี้จะสูงไม่มากนะครับ ขนาดนี้ อีกประมาณสัก น่าจะประมาณ สองสาม เดือนนะครับน่าจะได้ตัดออกมาแล้วนะครับเริ่มต้นมาแล้วนะครับแล้วหน่อกล้วยต่างๆคือถ้าในกรณีที่เป็น ช่วงนี้นะครับเราจะไม่ได้ขุดออกนะครับ โอเคครับผมสวัสดียามเช้า กันทุกๆคนครับผมนี่มีเจ้าสโลวิ่งมาเป็นบริการให้เราด้วย